สวัสดีครับ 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 เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ พี่เหน่งนะครับมี ความสวยงามของปลากัดสวยงาม มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นปลากัดสวยงามสายเหลือง เราเรียกว่า Yellow Koi Galaxy นะครับ นี่ภาษาอังกฤษด้วยเป็นไง Yellow Koi Galaxy นะครับ หรือว่าปลากัดสายเหลืองนะครับ เป็นปลากัดสวยงามสายที่ ทำได้ยากพอสมควรนะครับ เพราะว่า ยีน สีเหลืองนั้นเป็นยีนด้อยนะครับ การจะทำยีนด้อยให้เป็นยีนเด่นแบบนี้นะครับ ต้องใช้เวลาระยะเวลานานพอสมควรนะครับ กว่าจะได้สีเข้าเนื้อขนาดนี้นะครับ พี่เหน่งก็พัฒนาความสวยงามแบบนี้มา นานแล้วนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นี่นะครับ นี่พัฒนามาเองครับ ความสวยแบบนี้ ทำมาหลายรุ่นแล้วนะครับ เริ่มสวยมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็ เราก็ยังคงต้องพัฒนาต่อๆไปนะครับคำคำว่าปลากัดสวยงามนี้ไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะครับ กับการพัฒนาความสวยงามของปลากัดนะครับ ปลากัดของประเทศไทยนะครับ สร้างเงินตราให้ประเทศไทยได้มากมายนะครับ ต่างชาตินิยมชมชอบ ปลากัดสวยงามของประเทศไทยมากๆนะครับ ปีหนึ่งประเทศไทยนั้นมีการส่งออกปลากัดสวยงามไปต่างประเทศมากมายมหาศาลเลยนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆนั้นก็จะเห็นได้ว่า ปลากัดสวยงามของประเทศไทยนั้นมีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ ต่างชาตินี่ชอบมาก ยิ่งสายพันธุ์ที่ทำยากและมีความสวยงามสวยงามนั้น มีราคาที่แพงมากๆนะครับ บางคู่บางตัวนั้นหลักหมื่นบาทกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้พี่หนึ่งก็พาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของปลากัด สายเหลืองหรือว่า Yellow Koi Galaxy ให้ได้ชมกันเลยนะครับ ตามไปชมกันเลย ครับก็เป็นอย่างไรบ้างครับ ความสวยงามของปลากัดไทยนะครับ สวยงามดังไกลไปทั่วโลกเลยนะครับสำหรับปลากัดสวยงามประเทศไทยของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พี่เหน่งก็ ขอฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ช่องพี่เหน่งสายฮา ต้นไม้ปลาสวยงามด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้พี่เหน่งก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ช่องพี่เหน่งสายฮาต้นไม้ปลาสวยงามอีกสักหนึ่งช่องไว้ในอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับคลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนคลิปหน้ามีอะไร รอชมกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย